สวัสดีครับเช้านี้ FC ช่องธานินท์กาแฟสะเดิด แล้วก็ ทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง รายการ คุยจา ภาษา สนุกของชาวบ้านนะครับ ของ เรื่องหลาย ๆ เรื่องทั่วไปแต่ละวันนะครับ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการนะครับ ก็คือกาแฟสะเดิด สาวน้อยเพชรบ้านแพงปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ วันนี้เช้าวันพุธที่ 21 กุมภาพันธ์ พศ 2567 นะครับ เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมครับ ก่อนจะเล่าข่าวเล่าเรื่อง ซัด กาแฟสะเดิด ไปสักหนึ่งซอง โอ้โหพี่น้องเอ้ย นะครับ เมื่อคืนนี้โอ้โหข่าวทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นอยู่วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาครนะครับ อลังการงานสร้าง เหมือนเดิมครับอะยะอะยะนะครับ ภาษา ศัพท์เขาเรียกวงข้างในอะยะนี่คือหมายถึงว่าโอ้โหคนนี่สุดยอดครับแน่นแทบไม่มีที่จะยืนนะครับ ชมฟรีกัน เล่นกันสว่างไปเลยทีเดียว วันนี้ข่าวที่จะไปเล่นต่อนะครับ น่าจะ <coughs> ไป แถวบางปูนะครับ เดี๋ยวจะเช็คข่าวให้อีกทีนะครับ ช่วงสายๆนะครับ ดู กันอีกทีว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปเล่นที่ไหนกันนะครับ ก็ตามข่าวกันไปเรื่อยๆครับ ก็ ผ่านพ้นเรื่องของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ เป็นกระแส หลายกระแสที่ผ่านเข้ามา ช่วงอาทิตย์หนึ่งนี่โหสุดยอดครับหลายเรื่องหลายราวนะครับ แต่บอสโจ ยัง คง สุดยอดเหมือนเดิมครับ เรื่องชิวๆสำหรับแกมากนะครับ เพราะว่าแกผ่านเรื่องราวมาหลายเรื่องราว กว่าจะโด่งดังกว่าจะเป็น ผู้นำที่ ทีมงาน ให้ความเชื่อมั่น นะครับผ่านประสบการณ์แกเยอะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เรื่อง ประสบการณ์การบริหารทีมงานหมอลำนะครับ ของ ไอ้หนุ่มมาดโก้โจยมนินทร์นะครับ ท่านผู้ชมก็ ติดตามรับชมนะครับ ดูว่าผลงานของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ ตอนนี้กำลังตั้งนะครับ วงที่สองนะครับ หมอลำไอดอลนะครับ เตรียมเวทีเครื่องเสียงพร้อมหมดแล้วนะครับ จะถึงวันเปิดวงก็ประมาณวัน สิงหาเดือนสิงหานี่นะครับ วัน เวลาไหนก็เดี๋ยวจะ บอกพี่น้องท่านผู้ชม ให้รับทราบกันอีกทีนะครับ เป็นพอสังเขป สถานการณ์ ช่วงเปิดวงหมอลำ วงที่2นะครับของเครือข่ายของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับเข้ามาสู่ช่วง พยากรณ์อากาศนะครับ วันนี้นะครับที่ชลบุรีนะครับอากาศ ยังคง เพิ่มความร้อน นะครับอุณหภูมิจาก 24 ไปถึง 34 องศานะครับบางที พี่น้อง ทำไร่มันไร่อ้อยหรือว่าไร่สับปะรดนะครับ ใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาว คลุม ควบคุมความร้อนให้ร่างกาย อย่าปะทะ กับพระอาทิตย์มากนะครับพระอาทิตย์นี่ทรงกฎเลยนะครับ ความร้อนนี่สามารถให้หน้าแล่ได้นะครับพี่น้องนะครับ พยายามใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ทาครีมก็ คงจะเอาไม่อยู่ครับถ้าไม่ป้องกันในเรื่อง ช่วย ความเผาผลาญของพระอาทิตย์นะครับพี่น้อง แถวจังหวัดทาง อีสานก็คงความร้อนนะครับตอนนี้ก็เพิ่มความร้อนอุณหภูมิเพราะช่วงนี้จะเข้าสู่บรรยากาศของ ฤดู แล้งจะเข้ามาเยือนนะครับเพราะใกล้ช่วงเผลอแป๊บเดียวครับ <coughs> จะเข้าสู่ช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับ แป๊บเดียวร้อนแป๊บเดียวหนาวแป๊บเดียวฝนนะครับเดี๋ยวนี้เวลามันช่างเร็วเหลือเกินนะครับพี่น้อง จะทำอะไรก็รีบทำนะครับ ครับพี่น้องเช้านี้ก็ คงจะหมดมุก เท่านี้แล้วครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า มีข่าวอะไรผมก็จะมาเล่าให้พี่น้องฟังในช่องธานินกาแฟสะเดิดนะครับถ้าเข้ามาดูแล้วก็อย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องธานินกาแฟสะเดิดด้วยนะครับพี่น้องครับ สวีดัสสวัสดี พี่น้องเอ้ยพี่น้องแมว พี่น้องแมวแมว